สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อันก็มีตัวรถกระบะอีกรุ่นหนึ่งมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับต้องบอกเลยนะฮะในส่วนตัวคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกๆเลยนะฮะสำหรับต้นเดือนกรกฎาคมนะครับเรามาเจอกันในเดือนใหม่เริ่มต้นกันด้วยดีเริ่มต้นกันด้วยรถสวยๆนะครับถ้าเกิดภายในเดือนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในกลางเดือนต้นเดือนหรือว่าปลายเดือนก็แล้วแต่หรือมีแผนจะออกรถภายในเดือนนี้อยู่แล้วอันขอแนะนำครับลำนี้ถือว่าครบและก็น่าใช้มากนะครับถือว่าเป็นตัวรถกระบะอีกรุ่นหนึ่งที่หายากอันกล้าพูดแบบนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูตัวรถไปพร้อมๆกันนะฮะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆหรือว่าการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะครับจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้อันก็ต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีพี่ๆทุกท่านและก็คุณผู้ชมทุกคนด้วยเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ E Plus ขับเคลื่อนสี่ล้อ นะฮะหรือว่าเป็นตัว โฟร์ ดับเบิลยู ดี Diff Lock นะครับตรงนี้เนี่ยตัวขับสี่ของทาง Toyota เรารู้กันดีอยู่แล้วคันนี้จะเป็นตัวรถปี สองพันสิบแปด สวยมากนะฮะ เพราะว่าตอนที่รถเข้ามาเนี่ยแล้วก็คลีนนิ่งเสร็จแล้วเรียบร้อยอาจจะได้มีจังหวะดูในส่วนของตอนที่รถยังไม่ได้ล้างและก็รถที่ล้างแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้สภาพมันค่อนข้างที่จะใหม่มากนะครับรถพวกนี้เนี่ยยิ่งเกิดเป็นตัวขับสี่เนี่ยมันจะเกิดมีการตั้งคำถามหลายอย่าง ระบบขับสี่เป็นยังไงตัวเกียร์เป็นยังไงบอดี้รถเป็นยังไงรถลุยโคลนรถลุยมาเยอะหรือเปล่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้ทุกอย่างสามารถตั้งคำถามได้ทุกอย่างสามารถสงสัยได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ สวยคุ้มครบจบแน่นอนนะฮะรีโวเนี่ยเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับหลายๆที่ก็น่าจะมีเหมือนกันแต่ว่าในเรื่องตัวสภาพแต่ละที่จะเหมือนกันหรือเปล่านั้นอันนี้ไม่แน่ใจแต่สำหรับที่ร้านของเรานั้นสวยคุณลูกค้าประทับใจแน่นอนออกจากร้านเราไปไม่มีคำว่าผิดหวังไม่มีคำว่า fail นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ดูคลิปนี้จบแล้วสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้จริงๆเนี่ยตัว Toyota เนี่ย อันก็ต้องมีการบอกแล้วก็เรียนให้กับคุณลูกค้าทราบว่ามันคือมันเป็นตัวรถกระบะแบรนด์หลักนะฮะเพราะว่าในเรื่องตัวยอดจัด นะฮะแล้วก็ในเรื่องตัวราคานะครับเป็นตัวรถอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาค่อนข้างที่จะแข็งพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ไปประมาณห้าปีหกปีเราเริ่มเบื่อแล้วเราอยากขายแล้วเราอยาก turn แล้วราคาไม่ตก ยิ่งถ้าเกิดเราดูแลรักษาตัวรถหน่อยไม่แท้ตัวรถดีหน่อยโอ้โห ราคาไม่ตกครับอันนี้กล้าพูดได้เลยนะฮะส่วนของตัวรถนะครับเป็นสีขาวเดิมโรงงานไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำแต่ต่อไปกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปแล้วหรือรับรถไปแล้วพบเจอเรื่องอย่างที่บอกมาเมื่อกี้นี้เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจกลับบ้านให้ด้วยนะครับแต่ E-Plus คันนี้เนี่ยคือมันจะเป็นตัวหน้าล็อกโค้งมาจากโรงงานเลยอันนี้ถือว่าสวยมากเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวที่เราทำให้เนี่ยคิ้วมันก็ต้องเป็นโครเมียมถูกต้องไหมครับเขาเรียกว่าตัวคิ้วเนี่ยมันเป็นสีดำนะฮะส่วนของตัวหน้า เอ สี่ แบบนี้เนี่ยก็จะมีแค่ตัวกรอบอย่างเดียวที่เป็นแบบโครเมียมแล้วก็ตัวโคมไฟหน้าเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะหรือว่าตัวไฟลูกแก้ว แอล อี ดี นะครับมาพร้อมกับตัว Daytime Running Light และก็ส่วนตัวด้านล่างนี่กรอบไฟตัดหมอกก็จะมีการตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวหลอดไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันเพราะนั้นตรงนี้เนี่ย E-Plus ถือว่าเป็นตัวรองท็อป นะครับคันนี้เครื่อง สองจุดสี่ ลิตรขับเคลื่อนสี่ล้อคุณลูกค้าก็จะคิดกันอีกอย่างนะเฮ้ยถ้าเกิดเป็นตัวขับสี่แบบนี้เนี่ยเราไม่เล่น สองจุดแปด ไปเลยไม่ดีกว่าหรอ บางคนการใช้งานและก็ความชอบไม่เหมือนกันครับเพราะนั้นถ้าเกิดตรงนี้เรามีตัวเลือกที่มันหลากหลายไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว สองจุดแปด ลิตรหรือว่าทั้งตัว สองจุดสี่ ลิตรมันจะคุ้มกับคุณลูกค้ามากกว่าเพราะว่าอะไรเรามีสิทธิ์ที่ได้ตัดสินใจในตัวเลือกทั้งสองอย่างตรงนี้รถมันจอดอยู่ที่นี่แล้วครับใครว่างหรือว่าอยากมารับชมรถที่ร้านเชิญเข้ามาได้เลยนะฮะเดี๋ยวที่เหลือไปทดลองขับกับอันนะครับตรงไหนไม่ทราบหรือว่าอยากได้คำแนะนำตรงไหนเพิ่มเติมยังไงบอกอันได้เดี๋ยวนี้อันจัดการให้นะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ สำหรับตัวเครื่อง สองจุดสี่ เนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัวรหัส สอง จี ดี นะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี นะฮะแต่ว่าคันนี้จะเป็นตัวเกียร์ manual แบบหก speed นะครับคุณลูกค้าลองสังเกตกันไว้ได้เลยถ้าเกิดเป็นตัวขับสี่เนี่ยมันจะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาแบบหก speed แต่ถ้าเกิดเป็นออโต้มันจะเป็นหก speed ของมันเองอยู่แล้วทั้งขับสองแล้วก็ขับสี่ด้วยนะครับเครื่องเดิมนะฮะไม่มีข้ามเดินเครื่องไหลเยิ้มว่าจะเป็นในส่วนตัวคานหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะฮะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อกฎหมายนะครับไม่มีแน่นอนพวกแบบระบบเบรกอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยคือมีให้ครบหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดอ่อนก่อนออกจากร้านเนี่ยเราก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะฮะแล้วก็พวกแบบของเหลวต่างๆ ตรงนี้เรา service ให้กับคุณลูกค้าใหม่นะครับ ส่วนตัวเนี่ยอันไม่ได้อยากจะอวยสำหรับตัวรถรุ่นนี้เยอะหรอกนะครับ แต่เราต้องให้เขาจริงๆ ในเรื่องของตัว option แล้วก็ในเรื่องของตัวการดีไซน์แล้วก็การออกแบบนะฮะบิ๊กบึนนะครับ ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นทั้งสายลุย on road off road ใช้งานในตัวเมือง ใช้งานนอกตัวเมือง คือมันค่อนข้างที่จะกว้างขวางถูกต้องไหมครับ อันนี้เราพูดกันแบบง่ายๆเลย ไม่ยุ่งยากเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบนี้เนี่ยคุณลูกค้าจะใช้งานในครอบครัวได้ไหม พาลูก พาภรรยา พาคุณพ่อ พาคุณแม่ไปเที่ยวตามต่างจังหวัดนะฮะที่เราอยากจะใช้เป็นพวกแบบเกียร์ slow สักนิดนึงนะฮะหรือว่าเป็นตัว สี่ เอช สักนิดนึง ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมาก นะครับเครื่องเครื่องเนี่ยบอกเลยว่าแห้งๆนะฮะรถสวยกริบเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือในเรื่องของตัว warranty ร้านนะครับ เราก็จะมีการรับประกันตัวเครื่อง และก็เกียร์ หก เดือนหรือว่า หมื่น กิโลนะครับ พร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนานอีก หนึ่ง ปีเต็มๆ ภายในต้นเดือนแบบนี้เนี่ยมันมีเงื่อนไขดีๆจากทางไฟแนนซ์หนึ่งครับเขามาเรียนหรือว่านำเสนอให้กับผู้ลูกค้าได้รับฟังกัน และก็ได้รับทราบกันนะครับ นั่นคือในเรื่องตัวดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หก เดือน ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หก เดือนตรงนี้เนี่ยยอดผ่อนมันจะลดลงไป สองพัน บาทในระยะเวลาครึ่งปี แต่ถ้าเกิดเข้าเดือนที่ เจ็ด แล้วนะฮะยอดผ่อนก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ นี่คือในส่วนของตัวด้านหน้านะฮะค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวด้านข้างนะฮะแม็กเนี่ยก็จะเป็นตัวแม็กอลอยเดิมจากโรงงานนะครับ แต่ว่าตรงนี้เราจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวยางให้กับคุณลูกค้าใหม่ ก็จะใส่เป็นตัวของ Maxxis นะฮะ เอ ที นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดตัวรถขับ สี่ เนี่ยหรือว่าขับ สอง บางคันนะฮะเราก็จะเลือกใช้เป็นตัวของ Maxxis นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวยางติดมากับตัวรถเลย ถามว่ามีไหม มีตัวนั้นมันน่าจะเป็น Bridgestone Series ที่ใช้พวกแบบขับ สี่ แต่ว่าในเรื่องตัวดอกยางเนี่ยคือมันไม่สวยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราให้แบบนั้นกับคุณลูกค้าไป มันไม่ดีอยู่แล้วครับแน่นอน เพราะว่าถ้าเกิดบางคนเขาอยากได้ให้มันจบๆไปเลยทำไมต้องไปเสียตังค์เปลี่ยนยางเพิ่มเติมล่ะ ถูกต้องไหมครับ ตรงนี้เราว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าใหม่ไปเลย แต่ใส่เป็นของ Maxxis ตรงนี้ก็ถือว่าครบครันเหมือนกันในเรื่องของตัว on road แล้วก็ off road นะครับ สีด้านข้างเดิมๆนะฮะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวรองท็อปที่หายากมากนะครับ แปลกนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยรถค่ายอื่นนะครับ มันก็จะกลายมาเป็นตัว E และก็กระโดดข้ามไปเป็นตัว G แต่ว่านี่มันต้องเข้าขั้นก่อนถึง G จะเป็นตัว E พัทนะครับ เพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ยยังไม่ถึงตัวท็อปสุด หลายอย่างมีการขาดหายเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวตรงนี้ตรงไหนไม่มีเหมือนกับตัว G บ้างเดี๋ยวมาแนะนำให้ดูนะครับ เดิมๆเลยนะสวยมากรถใหญ่นะครับ มือเปิดทั้งสี่บานก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะบันไดข้างมีให้ ตัวล้อหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวโลโก้สี่คูณสี่ diff lock นะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นตัวระบบที่สำคัญนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเกิดคนที่ออกโตต้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวแคปนะฮะ สองจุดสี่ หรือว่า สองจุดแปด นะครับส่วนใหญ่เขาชอบในเรื่องของการที่เขามี diff lock ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยอันนี้ถือว่าดีมากนะครับแล้วส่วนตัวด้านท้ายนะฮะมีตัวกันชนท้ายมาให้นะครับฝาท้ายเดิมโรงงานโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ส่งตัวไฟเบรกรุ่นสามตรงนี้ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี มือเปิดฝาท้ายจะเป็นแบบโครเมียมนะฮะมากับพร้อมกับตัวกล้องมองหลังนะครับเพราะนั้นคันนี้เนี่ยคือมันเป็นตัวเกียร์ manual ถ้าเกิดคุณลูกค้าอาอาจจะยังไม่ค่อยแม่นมากเท่าไหร่นะครับหรือว่าวิสัยทัศน์ในการมองด้านหลังเนี่ยเราอาจจะยังไม่ค่อยแข็งสักนิดนึงอาจจะมีการตื่นมากนะฮะตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับถึงจะไม่มีตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังก็จริงนะเกะกะไม่ต้องไปใส่หรอกครับมีแค่ตัวกล้องมองหลังตรงนี้ก็รู้เรื่องแล้วแค่นั้นเองง่ายๆนะฮะนี่คือในส่วนของตัว body รอบคันรถสวยมาก นะครับรถสวยมากเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวพวกแบบจงจานอะไรแบบนี้เนี่ยหน้าดิสหลังดัมเนี่ยโอ้โห มันใหม่จริงครับคันนี้ถึงจะเป็นตัวปีสิบแปดนะแต่สภาพนี้เรื่องตัวรถเนี่ยคือมันใหม่หมดทุกจุดเลยอันนี้ต้อง เรียนให้กับคุณลูกค้าได้ทราบแบบนี้เลยนี่คือเรื่องจริงนะสดๆเรียวๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยมีในส่วนตรงไหนอยากดูเพิ่มเติมหรือว่ายังไงเนี่ยเข้ามารับชมรถที่ร้านได้และอย่างสุดท้ายอย่างที่อันบอกนะฮะเดี๋ยวเราไปลอง test drive กันจบง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับเราเข้าดูด้านในกันต่อครับสำหรับในส่วนของตัวด้านในนะครับตรงนี้เนี่ยคอนโซลด้านหน้าก็จะมีการตกแต่งด้วยพลาสติกสีบรอนซ์เงินนะฮะตรงกรอบคอนโซลกลางและก็ตัวตรงกรอบแอร์นะครับตรงนี้เนี่ยในเรื่องตัวแอร์แบ็กเนี่ยคือก็ยังมีให้ด้วยกันถึงสามจุดนะครับเพราะว่าอย่างเช่นที่เราเห็นเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัว G เนี่ยตัว G มันก็จะมีให้เยอะหน่อยก็คือมันจะเต็มกราฟนิดนึงนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วว่าถ้าเกิดคนที่เล่นเป็นตัวขับสี่เนี่ย ช่วงประมาณ สิบแปด สิบเก้า เนี่ยเขาจะไปฮิตตัวไอ้นี่กันเยอะครับก็คือตัว Rocco นะครับเพราะนั้นตัวรุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดถามอันนะฮะถ้าเกิดถามอันตรงๆว่า มันยังน่าใช้อยู่ไหมส่วนตัวอันจะคิดว่ามันยังน่าใช้อยู่นะครับเพราะว่าในเรื่องของตัวขุมกำลัง สองจุดสี่ เนี่ย มันถือว่าสิ่งที่มันสามารถรีดกำลังออกมาได้หรือว่าในเรื่องตัวรอบเนี่ยคือมันสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับตัวอันเองเนี่ยอันคิดว่ามันเพียงพอแล้วต่อการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวระยะทางที่มันสั้นหรือว่าระยะทางที่มันยาว มันใช้งานได้หมดอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเกิดเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ความชอบคันนี้สีขาวสวยๆเลยแอปพลิเคชันทุกอย่างครบหมดเพราะนั้นน่าสนใจเชื่ออัน นะครับเราอันก็อยากให้ได้รถสวยๆแบบนี้กลับบ้านไปใช้งานเลยครับเราไม่อยากจะไปพูดองอวยอะไรอย่างนี้เยอะเกินไปด้วยแต่ถ้าเกิดอันจะสามารถแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้มาซื้อรถหรือว่าได้มาใช้บริการกับเราสักคันหนึ่งเนี่ย อันก็ต้องดูก่อนแล้วว่าอันจะดึงศักยภาพของตัว Revo สองจุดสี่ ขับ สี่ คันนี้เนี่ยได้ออกมาเยอะสักแค่ไหน เพื่อเป็นการตัดสินใจให้กับพี่ๆหลาย ๆ ท่านที่มันง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดใครที่เล่นตัวขับสี่มาอยู่แล้วเนี่ยอันนี้น่าจะถูกใจกันเยอะ อันนั้นก็คือในส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตัวกล่อง cool box นะฮะหรือว่าช่องเก็บความเย็นนะครับ ส่วนสำหรับตัวเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะเป็นเซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag นะฮะสามารถเปิดหรือว่าปิดการทำงานของตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้ได้ เพราะว่าพอเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยแอร์แบ็กกระแทกแรงนะครับ ถ้าเกิดเรามีลูกมีเด็กหรือว่าหลานนั่งอยู่ข้างๆตรงนี้เนี่ยพอเวลาที่โดนแอร์แบ็กกระแทกเข้าไปเนี่ยคือมัน จะไปกระทบกระเทือนกับอวัยวะภายใน เพราะว่าอะไรครับเด็กส่วนใหญ่ร่างกายไม่แข็งแรงถูกต้องไหมฮะอ่ะถ้าเกิดเป็นอย่างหนุ่มๆไวไฟอย่างเราพวกนี้เนี่ยยังโอเคยังรับไหวนะครับแล้วก็ในเรื่องตัวคาดเข็มคงเข็มขัดอะไรแบบนี้ด้วยเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากจะปิดในส่วนของตัวฝั่งนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ safe ไว้ก่อนได้แต่ว่าถ้าเกิดเรา ลองดูโดยรวมทั้งหมดนะฮะในเรื่องตัว safety เนี่ยหรือว่าความปลอดภัยที่ทางโตโยต้าเขาให้มาติดกับตัวรถเนี่ยอันนี้ถือว่ามันเยอะนะครับ เพราะว่าเขาจะคำนึงถึงความปลอดภัยของคนขับขี่ได้ค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่งเลยนะฮะอันนี้เราต้องบอกแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าอ่านดูมาหลายๆคันแล้วเราเจอมาหลายแบบเราเจอมาหลายรุ่นนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นแบบเนี้ยกันค่อนข้างที่เยอะกันในแบรนด์สามห่วงนะครับแล้วก็ส่วนของตัวเครื่องเล่นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวจอทัชสกรีนนะฮะ อย่างที่บอกนะครับมันเป็นตัวรองท็อปเพราะฉะนั้นในเรื่องของตัวสิ่งที่มันขาดหายไปก็คือ Navigator นะครับหรือว่าตัวระบบนำทางนะครับแต่มันจะมีพวกแบบระบบเสียงนะฮะ ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม นะครับเชื่อมต่อบลูทูธหรือว่า connect กับบลูทูธได้นะฮะอันนี้ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเพิ่มในเรื่องของตัว โลโก้ Eco ขึ้นมานะครับนั่นก็คือมันจะมีในส่วนตัวคล้ายๆกับกราฟนะฮะหรือว่าแผนภูมิเลยนะฮะมันจะมีเป็นตัวคิดแล้วว่าเอ้ยระยะเวลาที่ใช้ไปความเร็วเฉลี่ยระยะเวลาที่ขับต่อได้ถ้าเกิดน้ำมันที่อยู่ในตัวถังตอนนี้เหลือกี่กิโลมันจะเฉลี่ยแบบนี้ให้เลยถือว่าอัจฉริยะในระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะฮะเราดูเล่นๆได้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนเขาก็จะไม่ดูกันนะฮะแต่มันคือในเรื่องตัว option ที่มันให้ติดมากับตัวรถนะครับแล้วก็อีก ตัวหนึ่งก็จะเป็นพวกแบบการตั้งค่านะฮะ setting ต่างๆนะครับตรงนี้ก็มีให้พร้อมนะฮะประมาณนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าสิ่งที่มันขาดหายไปเนี่ยก็คือตัว Navigator แค่นั้นเองนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยคือมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อการใช้งาน นะครับ เพราะว่าอะไรอันถึงได้บอกว่าเฮ้ยอันมันจะไม่มีเป็นไปได้ไงอ่ะส่วนใหญ่คนที่ขับรถกัน เขาจะมีเป็นตัวที่วางโทรศัพท์ถูกต้องไหมครับ ไม่งั้นน่ะมันจะมีตัวนั้นออกมาเพื่ออะไรนะฮะเราไว้คุยโทรศัพท์เสียบหูฟังคุยโทรศัพท์นะฮะจะได้ไม่รบกวนกับวิสัยทัศน์ในการขับขี่ของเราแค่นั้นเหรอครับไม่ใช่ นะฮะหลากหลายนะครับบางคันเนี่ยเขาอาจจะถนัดดูในรถบางคันเขาอาจจะถนัดดูในมือถือหรือว่าในตัวสมาร์ทโฟนของผู้ใช้นะฮะเพราะฉะนั้นมันหลากหลายนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่อันสามารถแนะนำแบบนี้ให้กับคุณลูกค้าได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อการใช้งานนะครับส่วนตัวแอร์นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกนะครับยังไม่ใช่ออโต้นะครับแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมแอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะแล้วก็ด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นตัวระบบขับสี่นะครับ เอช สอง เอช สี่ แอล สี่ นะฮะพวกนี้ใช้งานได้ตามปกติหมดนะครับแต่จริงๆแล้วว่ามันพูดโดยปากเปล่าก็ไม่ได้ตัวพวกแบบระบบขับสี่แบบนี้เนี่ยแต่อันมีการลองแล้วแต่ในคำว่าลองอันเนี่ยคืออันจะลองขับในบริเวณของร้านไม่ได้ออกถนนใหญ่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดจะออกถนนใหญ่เนี่ยเดี๋ยวลองไปกับคุณลูกค้าทีเดียวเลยดีกว่านะฮะเพราะว่าเราได้รู้ๆกันไปเลยด้วยนะฮะไม่งั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าเราก็ต้องมาตรงมาเตรียมอะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมครับเราไปด้วยกันเนี่ยเรารู้เลยว่าเป็นไงนะฮะต่างคนต่างรู้ไปเลยนะครับตรงนี้เราจริงใจกับคุณลูกค้าอยู่แล้วแล้วก็ส่งตัวด้านล่างเนี่ยก็จะมีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็จะมีที่เสียบ ยู เอส บี แล้วก็ส่วนของตัวระบบอีกปุ่มหนึ่งนะฮะก็จะเป็นตัว diff lock นะฮะยิง diff lock ไฟฟ้านะครับตรงนี้มีติดตั้งให้มาจากโรงงานเลยอันนี้ถือว่าดีมากนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แต่ก่อนติด diff lock อะไรกันครับ มันจะเป็นพวกแบบ diff lock ลมนะนะฮะถ้าเกิดคนเล่นมาอยู่แล้วเนี่ยน่าจะรู้กันดีนะครับ แล้วก็สำหรับตัวพวงมาลัยนะฮะก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับมีตัวปุ่มกดรับโทรศัพท์กดวางระบบคำสั่งเสียงแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับอันนี้ถือว่าดีนะครับเพราะว่าเราได้ควบคุมตรงสวิตช์ตรงพวงมาลัยไปเลยไม่ต้องไปมองตัวจงตัวจออะไรแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านฝั่งขวามือเนี่ยจะควบคุมกับตัวจอ เอ็ม ไอ ดี แต่ว่าจะเป็นตัวจอ เอ็ม ไอ ดี แบบธรรมดาส่วนใหญ่เนี่ย E E Plus ก็จะเป็นตัวจอ เอ็ม ไอ ดี แบบธรรมดาหมดแต่ถ้าเกิดเลยขึ้นไปเป็นพวกแบบตัว G พวกนี้เนี่ยคือมันจะเป็นจอสีแบบ ที เอฟ ที แล้วมันจะเป็นจออีกแบบหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะมีในเรื่องตัวเลขไมล์ Shift A Shift B นะครับปรับในเรื่องตัวตั้งค่าภาษาได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยบางคนชอบถนัดภาษาอังกฤษก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ส่วนของตัวกุญแจเนี่ยก็จะเป็นแบบรีโมทนะครับกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้านะฮะก็จะออโต้เฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียว central lock แล้วก็ตัวมองข้างกับพับกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ไฟหน้าปรับระดับไม่ได้นะฮะส่วนใหญ่แล้วอ่านเคยเห็น E Plus ปรับระดับไฟหน้าได้นะครับแต่ว่าคันนี้ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะมีเป็นตัวไฟออโต้อย่างเดียวนะฮะที่ปัดน้ำฝนยังไม่ออโต้นะครับแล้วก็ส่วนตัวเกียร์เนี่ยนะฮะก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบหก speed นะครับเท่ากับว่าห้าเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะฮะอีกอย่างหนึ่งอันลืมให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะครับก็คือตัวกล้องมองหลัง โอ้ถือว่าโอเคนะฮะความชัดในระดับนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่มองแล้วเข้าใจได้มองแล้วรับรู้ได้กำลังจะชนแล้วนะตัวเส้นลายมีบอกแต่ว่าตัวพวงมาลัยเนี่ยมันไม่ได้เลี้ยวไปตามเส้นลายนะครับเส้นลายไม่ได้หักมุมเลี้ยวไปตามพวงมาลัยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราดูแล้วว่ามันก็โอเคแล้วนะครับเพราะมันจะมีในการแบ่งโซนสามระดับด้วยกันนะครับก็เหมือนกับไฟแดงเลยครับเขียวเหลืองแดงใกล้ชนแล้วนะก็พอได้แล้วนะครับอะไรประมาณนี้มันก็จะมีตัว safety บอกอย่างนี้ให้ แล้วก็ส่วนของตัวสวิตช์อีกสองปุ่มนะฮะก็จะเป็นตัว Eco กับ Power นะครับตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถเลือกเล่นได้ถ้าเกิดคนที่ขับในระยะทางแบบสั้นๆหน่อยไม่ได้ไกลอะไรมากที่ทำงานอยู่ในละแวกใกล้บ้างนะครับปรับเป็นตัว Eco ได้ครับการประหยัดน้ำมันหรือว่าอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยคือมันจะเห็นได้ชัดเลยนะฮะแล้วก็ตัว Power Mode เนี่ย หลายคนอาจจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว สองจุดสี่ ว่า สองจุดแปด ถ้าเกิดกดปุ่มนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็น feel ปกติทุกอย่าง ไม่จริงนะ เนี่ยกล้าพูดได้เลยว่าไม่จริงนะครับเพราะว่าอะไรมันมีถึงมีตัว power mode ตรงนี้มาให้ในเรื่องตัวการเร่งแซง นะครับพอเวลาที่เราจะเลี้ยวแซงออกมาแบบนี้เนี่ยเพื่อในความว่องไวนะครับเพราะนั้นถือว่ามีตรงนี้มาให้ถือว่าดีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวการเดินรอบแตกต่าง เพราะนั้นมาลองนะครับอันขับมาเยอะแล้วรีโวเนี่ยนะครับแล้วก็เราพยายามที่ขับให้ได้มันแรงจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเปลี่ยนจริงหรือเปล่าถ้าเกิดไม่ได้สัมผัสกับตัวเองเนี่ยไม่กล้าพูดแบบนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยสัมผัสมาแล้วนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะก็จะเป็นตัวเบาะนะครับเป็นเบาะผ้าสีดำ E พัทตรงนี้คือจุดแตกต่างนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัว E เนี่ยมันจะเป็นสีออกน้ำตาลเขียวๆหน่อยแต่เกิดขึ้นมาเป็นตัว E พัทนั่นเนี่ยคุณลูกค้าลองสังเกตดูนะครับมันจะเป็นตัวเบาะผ้าสีดำแล้วก็เดินด้วยด้ายขาวแต่บางคันถามว่าถ้าเกิดไม่ใช่ตัว E พัทอย่างเช่นตัว J พัทและมีเป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้ไหมมีบางคันเขาอาจจะเลือกมาจากโชว์รูมเลยทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดนะครับเพราะตรงนั้นเนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ไม่ใช่เรื่องยงเรื่องใหญ่อะไรอย่างนี้มากมายนะครับแล้วก็ตัวที่พักแขนตรงกลางนะฮะช่องเก็บของด้านในไม่มีอะไรนะครับแอร์ตอนหลังตรงนี้ยังไม่มีมาให้นะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตง่ายๆและก็ในส่วนของตัวสภาพด้านในทั้งหมดนะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะมันยังไม่ใช่ตัวท็อปก็ขาดไปแค่อย่างเดียวก็คือตัว Navigator แล้วก็ตัวระบบอีกนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับอย่างเช่นช่วยลงทางลาดชันตรงนี้มีไม่เป็นไรอยู่แล้วครับในรุ่น สองจุดสี่ เอาอยู่เอาไหวนะครับเพราะนั้นใครดูเป็นตัวรุ่นนี้ไว้ใน ซี ซี สองจุดสี่ ลิตรแบบนี้จบนะฮะมาเอากลับบ้านไปได้เลยขอเพียงคุณลูกค้ามีอาชีพและก็รายได้ที่สามารถตรวจสอบได้แค่นั้นเองที่เหลือเนี่ยจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตอันนี้เราลองมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปสรุปกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับโอเคนะฮะเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะครับในส่วนของตัว Revo สองจุดสี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อรถปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับยังไงก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะฮะในอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจถ้าเกิดใครมีแผนที่จะออกตัวรถกระบะขับสี่ภายในเดือนนี้อันขอแนะนำคันนี้อีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องตัวราคานะครับสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับในส่วนของตัวคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมอีกนั้นเดี๋ยวเราติดตามดูได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ